กับดักนี่เลย Help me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 
ตอนนี้เรากำลังดูพี่ ตกเหว
Help me Help me Help me ช่วยด้วย Help me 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 ไปที่ไหนอ่ะ Help me Help me โอ้ทำไมไม่ตกทำไมไม่ตกทำไมไม่ตก
โอ้โห
Help me Help me Help me สอดกันดีด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังจะ ดีก่อน
เฮ้ย ขึ้นได้ไงอ่ะโอ้ลอยฟ้าเลยครับ
ของเจทีบ้าละ นี่ เราจะ มาเล่น อุดกันนะครับ
ต้องตอบคำถามด้วยนะครับว่าคุณชอบไหมครับแบบไหนครับ
อุดจะเน่าเลยอีก
1.7 1.2 1. อะไรก็ว่าไปนะครับ
พอดีมีสองคนนะครับแต่มีเครื่องเดียว
ผมไม่ได้เล่นเลยผมเป็นคนอัดเนี่ย
โอ้โห นี่คือการเผาบ้าน เราจะส
สร้างบ้านมันเดี๋ยวนี้
ร้างบ้านแบบ ง่ายๆกันนะครับ ถ้าใคร เล่นเพิ่งเล่นตอนคืนแรกนะครับต้องสร้างบ้านแบบนี้ครับ นี่ครับสร้างบ้านด้วยบล็อกดินครับ ต้องสร้างอย่างนี้เลย นะครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี
หลายคนจะถามนะครับว่าให้ทำแบบไหน
้
ตรงนี้ที่ติดเตียงนะครับเราจะเตียงเป็นลาวานะครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่นต่อ
ส่วน โต๊ะครับติดแบบนี้นะครับ ส่วนเตาผิง
บ๊ายบายนะครับ
เป็นธนูนะครับนี่เตาผิงเตาผิงเตาผิง เตาผิงเป็นธนูนะครับโอ้เย่
บ๊ายบายนะครับอันนี้คือแบบง่ายๆนะครับ